ซบแม่นะคะ อยู่ท่าซบแม่นะ อยู่ท่าซบแม่นะคะ เพิ่งลงไลฟ์ขายของก็มาตอบคำถามไลฟ์นี้เลย คุณสิทธิพลถามมาว่าไม่ไลฟ์นะหลายวัน ไลฟ์เฮียชากับแม่มุ้ยเมื่อวานเพิ่งไลฟ์ไปนะคะ คุณสิทธิพลไม่ได้เข้ามาดูแน่ๆเลย เอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่มุ้ยจะบอกเวลาให้ เวลาที่แม่ไลฟ์สดกับเฮียจะเป็นเวลาตอน2 ทุ่มนะคะ หลังจากพาเฮียเดินออกกำลังกายเสร็จ อ่ะหลังจากพาเฮียชาเดินออกกำลังกายเสร็จแม่ก็จะมาไลฟ์กับเฮียนะคะ ถ้าวันไหน ไม่เร่งรีบไม่เหนื่อยนะคะ แม่ก็จะมาไลฟ์ต่อกับเฮียชาเลยมาพบปะแม่ๆนะคะ มาพูดคุยกับแม่ๆมาตอบคำถามแม่ๆในไลฟ์สดนะ ถ้าแต่เมื่อคืนเมื่อวานไลฟ์ไปแล้ววันนี้ไม่น่าจะไลฟ์แล้วนะคะ น่าจะ เป็นพรุ่งนี้นะ เป็นพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็เข้ามาดูไลฟ์เฮียกับแม่มุ้ยนะคะ ช่วง2 ทุ่มกี่โมงดี2 ทุ่มครับเฮียชาไลฟ์2 ทุ่มครับเฮียชาหมาดื้อครับไลฟ์2 ทุ่มครับอยู่กับแม่มุ้ยครับ แม่มุ้ยเป็นไบโพล่าครับ ผมเลยติดมาครับจุ๊บก่อน <laughs> ยิ้มแล้วนะคะ ยิ้มแล้วนะ <laughs> หมาเอ้ยรักเขานะคะ อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์แม่กับเมียนะคะ2 ทุ่ม